มาครับ วันนี้จะพามากินโคตรเล้ง เราอยู่กันที่ร้านเล้งแซ่บมะนาวสด by เจ๊ฝน และเขามีเมนูใหม่เป็นก๋วยจั๊บญวนเส้นสด นอกจากก๋วยจั๊บเขายังมีต้มยำขาหมู ยำวุ้นเส้น ยำหมูยอ เมนูแรกเราก็จัดไปเลยนะ ต้มยำขาหมู ใส่พริกให้แบบจุกๆ ใส่มะนาวสดลงไปแบบนี้เลยนะ บอกแม่ค้าบอกว่าขอเผ็ดๆเลยนะ เขาจะใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้ง ส่วนต้มเล้งเขาก็ให้ชิ้นมาแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่พริกมาให้แบบทั้งสวนเลย ยังแซ่บไม่สะใจก็สั่งเป็นยำวุ้นเส้นหมูยอมาอีกจานหนึ่งนะทุกคน และเมนูใหม่ของเขานะเป็นก๋วยจั๊บญวนเส้นสด ชามนี้ราคา 75 บาทเองอะ ให้มาอย่างเยอะ ทั้งกระดูกหมูทั้งหมูยอนะ โห พูนๆแบบนี้เลยอะ นี่เราก็ได้มาทั้งหมด 4 อย่างนะทุกคน แต่ละอย่างนี่ปริมาณไม่ได้น้อยเลยนะ ยำจานนี้ก็ 70 บาท ต่อกันที่เมนูต้มยำขาหมูนะทุกคน ขาหมูเขาจะมีความหนึบๆกรึบๆ มีความให้เราได้เคี้ยวนะ คือน้ำต้มยำนี่คือเผ็ดแซ่บหอมมะนาวสดมากๆ ซดทีนี่โล่งคอเลย มาต่อกันที่ก๋วยจั๊บญวนเส้นสด คือให้มาแบบล้นชามแบบนี้เลยนะ กระดูกหมูเป็นก้อนๆ หมูยอนี่พูนชามเลย และยิ่งกระดูกหมูข้างล่างนะ เขาให้มาชิ้นอย่างใหญ่ คือกัดเข้าไปคำแรกคือมันไม่มีความเหนียวเลยอะ ดูดิ คือแบบว่านุ่มจริงอะไรจริง หมูยอเขาจะหั่นมาเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้นะ จะมีความหอมพริกไทยดำ และเมนูเล้งนะเขาให้ชิ้นมาใหญ่แบบนี้เลยอะ เนื้อข้างในอย่างเยอะ เรียกว่าเล้งธรรมดาไม่ได้นะ ต้องเรียกว่าโคตรเล้ง ให้มาแบบชิ้นใหญ่ๆ สะใจมาก ร้านเล้งแซ่บมะนาวสด by เจ๊ฝนนะ เขาจะอยู่ในตลาดสวนสยาม ซอยสวนสยาม 16 เลยนะทุกคน ใครผ่านมาก็แวะมาลองกันได้นะทุกคน